สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวากลับไปถึงโคราช ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวากลับไปถึงโคราช ผลออกลาวมาแล้วนะคะท่านผู้ชม1นะคะ1เรามา8 2 1 7 2 4มีใครไหมคะเห็นไหม พูดเยอะไม่ได้นะคะก็คือถ้าเราตัดอย่างนี้เราก็วนไปนะ ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวครัวเลี้ยวขวากลับไปถึงโคราช อ่ะ ต่อนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้ อ่ะกลับมาแล้วนะคะ อ่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามต่อเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงของตัวเราเองนะคะ อ่ะถ้าแอดลองไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาก็ให้ระวังนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ มาแล้วนะคะต่อ เลย นะคะ จะได้ซื้ออะไรนะน้ำอบ ไปฝากแม่ตะเคียนแล้วนะคะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวคู เลี้ยวคูแล้วก็สูตรแอดนะคะแอด เน้น10แต่ว่า ก็คือแบบ แอดไม่ได้จับนะแต่ว่า ก็คือพูดอยู่นะคะว่าไล่เลย101อะไรนะท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเนาะ พูดถึงว่านะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะงวดไม่ใช่งวดนี้ งวดวันที่15นะคะ งวดวันที่15นะคะตรงกับวันจันทร์เนาะ อ่ะ เด่น0นะคะ อ่ะ0มีอะไรบ้าง0มีอะไรบ้าง ฐานมา2ตัวนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะเด่นรูดวิ่ง ยอดนะคะ2มานะ มา1มา2แต่อะไรนะ0ใช่ไหม0ไม่มา ระวังงวดนี้นะ ก็ตามจริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราจริงๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมาฝันเห็นต้นแม่ตะเคียนนะคะก็คือต้องมาแล้วแอดไล่เลยนะคะ10 11 17มีแค่นั้นนะคะไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมแล้วก็ตรงกับสูตรตัวเองด้วยใช่ไหมคะเนาะไม่รู้จะว่ายังไงนะก็คือเราพูดเยอะไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเราพูดเยอะไม่ได้ก็คืออย่างมีแค่นี้ใช่ไหมแล้วอย่างแม่ตะเคียนอะทีแรกก็เบรกแล้วนะเบรกที่117เนาะคือศูนย์เราไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่สมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่เราก็แค่นี้ใช่ไหมจะมีอะไรก็มี10 10แล้วก็17ใช่ไหมคะเนาะใช่ไหมไม่น่าเห็น4ตัวเลยนะคะเพราะว่า1กับ7เนี่ยตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะบางครั้งเพื่อนก็ไม่แบบให้เห็นแบบคือเลข7จะเป็นนอนๆอย่างนี้เนาะให้เข้าไปดูใหม่นะคะคลิปแม่ตะเคียนเลข7ก็จะเหมือนกับแบบว่าเลข7เหมือนจะแบบว่าเป็นปริศนานิดนึงจะเป็นนอนตะแคงนะคะเป็นนอนตะแคงลงแบบนี้อุ้ยนะคะท่านผู้ชมนี่เนาะอาจจะเพื่อนอาจจะบอกตามจริงแล้ว2งวดแล้วนะนี่เพราะว่า83ก็ตรงๆเลยงวดนี้ก็มาเห็นอุ๊ยแม่ชอบเลขลาวเหรอคะอ้าวทำไงเนาะคือไก่แท้เนาะแม่อยู่ไกลจังนะคะแต่ว่าวันที่14อ่ะแอดจะได้พาเพื่อนไปนะคะก็จะดูให้แล้วก็คงจะไม่ค่อยได้ไปนะคะนอกจากแบบว่าจะโชคใหญ่ตึงอีกนะคะก็พอได้อยู่ได้กินได้อะไรนะคะท่านผู้ชมเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรานะคะใครมีโชคนะคะก็ดีใจด้วยนะดีใจจริงๆดีใจโอ้ยดีใจจริงๆนะคะงวดนี้0นะคะ0 0อีหลี0 0 0อะไรใช่ไหมท่านผู้ชมคือโกรธให้ตัวเอง คือไปเน้นที่บนน่ะ จะพูดให้ฟัง แอดไปเน้นที่บน เพราะว่างวดก่อนบนมา 91 ใช่ไหม แอดเลยไป 17 บนเยอะนะ เอาอะไรร่วง ประมาณนี้นะคะ ก็เลยกดตัวเองนิดๆนะคะ อ่ะ ถึงไหนแล้ว หอดใส่ละสูตรคอยบัดนี้ ถึงไหนแล้วเนาะ ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวคู เลี้ยวคูก็ไปถึงโคราช อ่ะ คือจับตามสูตรก่อนนะ จับตามสูตรก่อน คือจับตามสูตรและก็จับตามความชอบนะคะ 0นะคะ หลักๆเลยก็จะมี 03 08 เอาจับให้หมดเลย ก็จะมี 04 อ่ะ ให้ค่อยเขียนให้หมดเลยเนาะ ให้ค่อยเขียนให้หมดแบบนี้โลด อ้าว เออ เนาะ ท่านผู้ชม แต่ให้มัก ให้รัก ให้มัก ให้ชอบนะ ชอบชุดนี้ ชอบชุดเดียว นะ เดี๋ยว เอาอย่างนี้ เอาเลขเด่นไปก่อนเนาะ ชอบชุดเดียว เดี๋ยววันที่ 14 จะได้พาเพื่อนไป ไกลจริงๆนะ แม่ตะเคียน ตามจริงแล้วก็2 งวดแล้วนะ ที่เห็นแบบนี้ เดี๋ยว วันที่ 14 ก็จะตรงกับวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็จะเป็นวันจันทร์ โอ้ย สาธุ สาธุ ขอให้เลขแม่มาอีกนะ ขอให้เลขแม่มาตรงกับเลขสูตรอีกเนาะ ก็จะพอแบบเอามาวิเคราะห์ใส่กันไงคะท่านผู้ชม หรือว่าถ้างั้นก็ให้มาบอกตรงๆเลยแบบนั้นก็ได้นะคะ โชคใหญ่ก็ค่อยตุ้มไปหาแม่เนาะ พูดถึงว่าเนาะ เนาะท่านผู้ชม เอ้า เป็นไปได้ยังไง แอดมาฝันเห็นต้นตะเคียนเนาะ ขึ้นเขาไป ขึ้น ไม่ใช่ขึ้นเขา เข้าป่าไป แล้วก็มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ไปเจอต้นไม้ แม่ตะเคียนก็จะต้นไม้ดำๆใช่ไหมคะ ต้นเพิ่นก็จะออกดำๆเนาะ ที่ถ่ายลงคลิปนั่นแหละ ถ้าเราไปตั้งจิตดูดีๆนะ จะเห็นเหมือนที่แอดว่านะ ใช่ไหมเนาะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็ งวดวันจันทร์นะคะ วันที่ 15 นะคะท่านผู้ชมวันที่ 15ก็ เอาเลขเด่นไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะท่านผู้ชมใครฝันดีก็ บอก ต่อกันด้วยนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะใครมาชม แนวทางหวยลาวนะคะ ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตาม นะคะ ขอให้มีโชคนะคะขอให้มีโชคกับแอดนะคะท่านผู้ชม